สวัสดีครับคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านเนี่ยนะฮะก็สอบถามผมเข้ามานะครับเพราะว่าเห็นว่าผมเองเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ของตัวเสริมที่ช่วยเรื่องของการแก้ไขเรื่องปัญหากรดไหลย้อน เดี๋ยววันนี้จะพูดให้ฟังนะครับว่าชีวิตผมเนี่ยพังทลายเพราะกรดไหลย้อนมายังไงบ้าง วันนี้ฮะผมอยู่กับเภสัชกร X นะฮะเป็นตัวจริงเสียงจริงนะครับเป็นที่ปรึกษาตัวเอกของผมเลยสวัสดีครับคุณเอกครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่มครับ
หลายคนมองว่ากรดไหลย้อนไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไม่ใช่นะกรดไหลย้อนเนี่ยจริง ๆ แล้วมันสามารถเปลี่ยนแปลงหลอดอาหารของเรา
ใช่ครับ
ทางเดินอาหารของเราเนี่ย แล้วเซลล์มันกลายเป็นมะเร็งได้นะ
ถูกต้องเลยครับ นี่คือปลายทางของโลกนี้เลยครับ
ใช่ไหมฮะ มันเริ่มจากอะไรทำให้เราเป็นกรดไหลย้อน
โอ้โหโรคกรดไหลย้อนโรคกระเพาะเนี่ยอาการจะเหมือนกันท้องอืดจุกแน่นอาหารไม่ย่อยและจะมีอาการแสบร้อนปวดท้องเหมือนกันเลยคนที่เป็นโรคกระเพาะวิธีการดูนะแยกง่ายมากครับปวดท้องเพราะกระเพาะของเขาเป็นแผลเยื่อเมือกที่เคลือบกระเพาะของเขาเนี่ยมันจะถูกกัดก่อน
คือในกระเพาะเราเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเมือก
มีเมือกเคลือบไว้อยู่
เป็นเหมือนกับเป็นฟิล์มอ่ะ
เพื่อไม่ให้น้ำย่อยเวลาหลั่งออกมาเนี่ยมันไปย่อยหรือไปกัดผนังของกระเพาะอาหารนั่นเอง
เพราะถ้ากัดเมื่อไหร่ปุ๊บเป็นแผล
เป็นแผลนี่คือโรคกระเพาะสองสาเหตุหลักครับพี่หนุ่มก็คือการกินอาหาร
ไม่ตรงเวลา
ถูกต้องกินอาหารไม่ตรงเวลานะครับกินอาหารย่อยยากนะครับกินอาหารแปรรูปบ่อยอันที่สองคือความเครียดทุกครั้งที่เราเครียดเนี่ยน้ำย่อยจะหลั่งออกมา
มันก็ห้ามกันยากนะ
ครับ
บางทีแบบอย่าเครียดแต่มันเครียดอ่ะบางทีมันทำงานมันก็ต้องไม่ตรงเวลาบ้างอย่างเงี้ยทำยังไง
เวลาที่เรามีความเครียดเนี่ยเราเครียดได้แต่เราต้องผ่อนคลายให้เป็นทำกิจกรรมที่เรามีความสุขฮอร์โมนแห่งความสุขก็จะหลั่งออกมา เพราะเนี่ยมันก็จะเป็นการโปรเทคกระเพาะของเราไม่ให้น้ำย่อยออกมากัด
หลังจากนั้นเนี่ยเป็นโรคกระเพาะก็ต้องเข้าใจอย่างว่าแสบจุกแน่นแบบ ผายลมไม่ได้เลอไม่ออกนานาอันนั้นโรคกระเพาะ
ครับ
ถูกไหมแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นอย่างผมเอง
ครับ
เป็นกรดไหลย้อนอาการไม่ได้เป็นแค่นั้นนะฮะ
ครับ
อาการมันคือท้องอืดแน่นท้องรู้สึกเหมือนแบบอาหารไม่ย่อยบางครั้งเนี่ยนะฮะเวลากินอะไรเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันเหมือนแบบย้อนไหลกลับขึ้นไป
ครับ
มันจะฝัดขึ้นมาอย่างนี้ปึ๊บขึ้นมาเสร็จสักพักเนี่ย
ครับ
แสบร้อนหน้าอกแสบร้อนที่คอแม้กระทั่งเชื่อไหมว่าผมเองเนี่ยถึงขั้นที่ว่าตื่นขึ้นมาเหงือกเนี่ยพอง
ครับนี่คือกรดไหลย้อนแน่นอนมีอยู่2สาเหตุหลักๆก็คือกระเพาะของเรามันย่อยอาหารไม่ได้ครับพี่หนุ่มเพราะเราอาจจะมีความเครียดกินอาหารไม่ตรงเวลาย่อยยากกินจุกกินจิกทั้งวันเหล่านี้นะครับมันทำให้กระเพาะของเราอ่อนแอระบบย่อยมันทำงานได้ไม่ดีอาหารก็จะอืดอยู่ในกระเพาะพอมันเกิดแก๊สเกิดลมปุ๊บมันจะตีขึ้นมาหาทางออกมาที่ลิ้นปีก็จะมีอาการจุกแสบลิ้นปีมาที่หน้าอกครับมันก็แสบร้อนหน้าอกเพราะเวลาลมมันตีขึ้นมามันจะเอาละอองน้ำย่อยขึ้นมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะกัดจะเบิร์นนะครับเพราะฉะนั้นจุดแก้ปัญหานี้นะครับเราต้องทำให้กระเพาะของเราระบบย่อยแข็งแรงก่อน 1. อาการแสบร้อนที่คุณเป็นต้องจัดการให้หายก่อนพอแสบร้อนอยู่มันจะไม่กล้าหลั่งน้ำย่อยออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าถ้าเราจัดการให้อาการแสบร้อนของกระเพาะหายไปผมจึงคิดค้นสูตรขึ้นมานะครับพี่หนุ่มก็คือสูตร6ปันทุกคนไม่ต้องเสียเงินซื้อนะครับให้เรา ทำเองทานเองแล้วก็หายเองด้วยตัวของเราเองครับพี่หนุ่มโดยไม่ต้องไปพึ่งยาลดกรดและก็ยาน้ำลดกรดใดๆทั้งสิ้น
ครับหกปั่นนี่มีอะไรยังไงบ้าง
6 ปั่นนะครับก็จะมีกระเจี๊ยบเขียวลวกนะครับมีไข่ขาวนะครับแล้วก็จะมีใบบัวบกมีว่านหางจระเข้และกล้วยดิบสุดท้ายคือน้ำผึ้งครับ6อย่างนี้ปั่นรวมกันผมกล้าพูดเลยครับมั่นใจมาก
ตัวผมเองเนี่ย ถามว่าเป็นกรดไหลย้อนได้ยังไงผมรู้เลยว่าเมื่อก่อนผมกินอาหารไม่ตรงเวลา
ครับ
วันแรกเลยยังจำความรู้สึกได้เลยว่าเอ๊ะทำไมมีความรู้สึกว่าเหมือนมีก้อนข้าวเหนียวจุกอยู่ที่คอ
ครับ
เหมือนเอ๊ะเราก็หรืออะไรติดคอเปล่าพยายามไปล้วงคอให้อาเจียนผมมีปัญหาคือเวลาผมนอนลาบไปอย่างนี้นะฮะ ตื่นขึ้นมาปุ๊บเหงือกผมเนี่ย มันจะพองหมดเลย
ครับ
จะพองจะเจ็บจะพองหมดเลยอะ
ครับ
ไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นกรดไหลย้อน
ครับ
ทีนี้เริ่มลำบากแล้วชีวิตอยู่ยากมากคือหลังๆเริ่มมีอาการเริ่มมีแสบนะจากครั้งแรกที่ไม่แสบนะฮะไม่สามารถนอนอย่างนี้ได้นะ
ครับ ครับ
ผมต้องเอาก้อนอิฐน่ะมาเสริมเตียงข้างล่างแล้วยกเตียงขึ้นมาอย่างนี้
ครับ
แล้วก็เหมือนกับนอนเหมือนกับเป็นอยู่บนไอ้อพอลโลอ่ะ
นอนราบไม่ได้
นอนไม่ได้เป็นอะไรที่แบบชีวิตนี้ทรมานมากๆเลยอ่ะ
ครับ
มันมีเรื่องแพนิคตามมาด้วย
ใช่ครับสุดท้ายหมอจะให้ยาจิตเวชครับยาคลายเครียดยานอนหลับ
คือส่วนใหญ่แล้วพอเราเองเนี่ยเป็นกรดไหลย้อนนะมักจะมุ่งไปหายาลดกรดก่อนเลย
ครับซึ่งอันนี้ผมบอกเลยว่าผิด 100% กับการที่อาหารไม่ย่อยนั่นหมายความว่าน้ำย่อยของเขาทำงานได้ไม่เต็มที่การที่เขาไปกินยาลดกรดนั่นหมายความว่าไปยับยั้งไม่ให้น้ำย่อยออกมาอาหารที่เขากินมันจะไม่ถูกย่อยต้องฟังดีๆเลยยาลดกรดดีมากดีสำหรับรักษาแผลในกระเพาะอาหาร
อ่า
เพราะแผลมันต้องหายในช่วง1เดือนที่เรากินยาลดกรดแล้วครับแต่การที่เขายังอาหารไม่ย่อยยังมีอาการแสบร้อนท้องนั้นอยู่นั่นหมายความว่ากระเพาะของเขาเนี่ยมันยังมีเยื่อเมือกบาง
เราแค่ต้องเติมมันเข้าไป
เราต้องไปกระตุ้นให้กระเพาะของเราเนี่ยหลั่งเยื่อเมือกมาเคลือบกระเพาะให้มันหนาเหมือนเดิม
ไม่ทราบแล้วยังลั้นกินแบบเดือนหนึ่งไม่จบก็ยังกินยาลดกรดกินกินกินไปมันจะเป็นยังไง
โอ้ กระเพาะพัง ลำไส้พังตามมาแต่ในเมื่อกระเพาะอาหารย่อยอาหารไม่ได้พออาหารมันไหลลงมาที่ลำไส้เล็กลำไส้เล็กก็ดูดซึมได้ไม่ดีคนไข้กลุ่มนี้ถึงจะมีน้ำหนักลดลงลดลงอาการก็ยิ่งอ่อนเพลียแขนขาไม่มีแรงนอนไม่หลับอาการมาเต็มสุดท้ายท้องผูก
พี่เป็น อาหารที่คนเป็นกรดไหลย้อนห้ามทานนี่คือควรจะมีอะไรยังไงบ้างฮะ
ที่ห้ามทานนะคือรสจัดเพิ่มการระคายเคืองตามหลอดอาหารและกระเพาะอาหาร
ครับ
อาหารประเภทปิ้งย่างทอดพวกนี้ต้องงดให้หมดเพราะมันย่อยยากครับรวมถึงอาหารสุดท้ายที่ต้องคุมให้ได้และต้องกินให้น้อยก็คืออาหารแปรรูปครับพี่หนุ่ม
ต้องแบ่งอาหารเป็นมื้อมื้อมื้อเล็กๆเนี่ย
ผิดครับเพราะเท่ากับว่าเราไปเพิ่มให้น้ำย่อยหลั่งออกมาและไปกัดกระเพาะเรามากขึ้น3มื้อพอ
แต่ถ้าเกิดว่าเราปรับการใช้ชีวิตแล้วเนี่ยปรับการกินแล้วกำจัดความเครียดเรียบร้อยแล้วมันต้องมีอะไรเสริมเพิ่มเติมอีกบ้างไหม
ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ออกมารณรงค์ไม่ให้คนเนี่ยมุ่งแต่การใช้ยาเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมจะพูดกับคนไข้ผมทุกคนคือคุณต้องรู้ก่อนว่าร่างกายของเราเนี่ยมันป่วยได้ยังไงและโรคกรดไหลย้อนโรคกระเพาะโรคท้องผูกมันคือโรคอะไรนะครับแต่ถ้าเราจัดการแล้วมันยังไม่ดีพอเนื่องจากถูกข้อจำกัดเรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ยผมบอกเลยครับเรื่องของอาหารเสริมก็จะเข้ามาเป็นตัวเติมเต็มได้ดีครับพี่หนุ่มครับ อย่างตัวอาหารเสริมอย่างตัว GRD นะครับก็ตัวนี้มันจะช่วยในการทำให้กระเพาะของเราเนี่ยแข็งแรงระบายลมขับลมและกระตุ้นให้กระเพาะของเราหลั่งเยื่อเมือกออกมาครับ
GRD นี่มีอะไรเป็นส่วนประกอบในนั้นบ้าง
GRD นะตัวเด่นๆเลยนะที่เป็นตัวพระเอกเลยคือโสมไซบีเรีย แต่เป็นสารสกัดนะครับเราไม่ได้ใช้โสมเพราะฉะนั้นคนที่แพ้โสมกินได้ 1,000,000%นะครับเราใช้สารสกัดที่เรียกว่าไตรเทอร์พีนอยด์ที่อยู่ในโสมนะครับมันจะกระตุ้นให้กระเพาะหลั่งเยื่อเมือกได้ดีมากครับเพราะฉะนั้นมันจะสามารถจัดการต้นเหตุของกรดไหลย้อนได้จริงๆ L-เมทิโอนีนตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวเสริมฤทธิ์กับตัวโสมนอกจากนี้ยังมีสารสกัดเปปเปอร์มินต์กับ spearmint ช่วยในเรื่องของการระบายลมขับลมได้ดีมาก
อันนี้ผมชอบมากนะทีนี้ผมถามหน่อยคนที่ไม่ได้เป็นกรดไหลย้อน แต่เวลากินเอาหงอาหารกินอะไรเข้าไปแล้วรู้สึกอึดอัดแน่นท้องกินได้ไหม
โอ้โหได้เลยครับนะเก็บ GRD ไว้เป็นยาสามัญประจำบ้านเลย
ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เป็นซองๆแบบนี้ นี่ กินง่ายมากเลยงับเข้าปากนี่ผมกินโชว์เลย นะฮะคือคุณจะกินตอนไหนก็ได้คุณรู้สึกว่าคุณท้องคุณอืดท้องคุณบวมหรือรู้สึกว่าเฮ้ยมันแน่นท้องจังวะอยากจะผายลมอยากจะขอโทษนะอยากจะตดอยากจะเลออยากจะเละให้หน้าท้องมันแบนราบ
ครับ
กินเข้าไปเลย
ใช่ครับ
นอกเหนือจากตัว GRD แล้วมีตัวไหนอีกบ้างไหมฮะ
ครับ ถ้าเกิดเรายังมีอาการแสบร้อนท้องเราจะต้องใช้ตัวสูตร6ปั่นหรือที่ผมเรียกว่า URD ครับ ทำทานเองได้ไม่ต้องมาซื้ออาหารเสริมเลย
นี่นะครับ แบบนี้
ครับผม
นะฮะผมเข้าใจแล้วก็คืออย่างเมื่อกี้ที่ทางคุณเอ็กซ์ก็บอกไปตั้งแต่แรกตอนต้นรายการบอกว่าง่ายมากเลยมันมีสูตร6ปั่นที่สามารถเข้าไปเสริมหรือไปช่วยเรื่องราวของกระเพาะให้มันแข็งแรงมากขึ้น
ครับ ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
คนที่จะเป็นหรือไม่เป็นคุณก็ทานได้เหมือนกัน
ถูกต้องครับทานได้
นะเพราะฉะนั้น ตอนแรกที่บอกไปเนี่ยคุณอาจสูตร6ปั่นคุณจะไปหาที่ไหนวะไม่ต้องไปหาก็ซื้อที่นี่ก็ได้
ในนี้เลยนะครับ
ง่ายๆเลย
ใช่ครับ
คือถ้าย้อนกลับไปเอาง่ายๆคุณผู้ชมผมจะบอกงี้ ถ้าสมัยตอนที่ผมเป็นนะผมจะต้องไปหากล้วย
ครับ
เอามาฝานนะให้มันเป็นแบบแผ่นแผ่นแผ่นแล้วก็ไปตาก
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหม ให้เหมือนกับมียางดิบเหมือนให้มียางอะไรเงี้ยแล้วก็กินเคี้ยวเข้าไปเพื่อให้มันไปแบบไปช่วยสมานอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
วันนี้ไม่ต้องอย่างนั้นแล้ว
ไม่ต้องเลยในนี้มีหมดเลย
มันอยู่ในนี้แล้ว ใส่ลงไป ปึ๊บ นะฮะแล้วก็ชง จากน้ำน้อยๆอย่างนี้ก่อนนะ หลังจากนั้นคุณก็เติมน้ำไปหน่อย
อีกนิดหนึ่ง
อีกนิดนึง เนี่ยรสชาติดี
ครับ
นี่แหละฮะคือสูตร6ปั่น
ครับ
ประเด็นปัญหาเรื่องราวของกรดไหลย้อนมันไม่ได้อยู่ที่แก๊สอย่างเดียวมันมีเรื่องของการขับถ่ายด้วย
ตอนนี้นะครับเรามีนวัตกรรมนะครับที่เรียกว่าโปรไบโอติกครับพี่หนุ่มที่จะสามารถเข้ามาจัดการปัญหาท้องผูกได้ตรงๆเลยนะครับ
ครับผม
โดยผมมีคอนเซปต์ครับง่ายๆ3คำครับพี่หนุ่มปรับเพิ่มเติมปรับคือทำให้สภาวะแวดล้อมในลำไส้ใหญ่ของเรามีความเป็นกรดอ่อนๆครับพี่หนุ่มจุลินทรีย์ตัวดีหรือโปรไบโอติกจะเจริญเติบโตได้ดีมากครับเพิ่มครับเพิ่มอะไรฮะเพิ่มจำนวนเชื้อจุลินทรีย์ตัวดีโดยตรงเข้าไปที่ลำไส้ใหญ่เลย แต่ต้องเป็นเชื้อที่เป็นสายพันธุ์ที่อย.รับรองนะครับและต้องเป็นสายพันธุ์ที่ดีกับลำไส้โดยที่ไม่มีโทษใช้เทคนิคเทคโนโลยีที่มันสามารถทนต่อน้ำย่อยในกระเพาะอาหารของเราได้เพราะน้ำย่อยเป็นกรดแก่เติมคืออะไรนะเติมอาหารเฉพาะของเชื้อจุลินทรีย์ที่เราใส่ลงไปเลยครับ
คือง่ายๆฮะจุลินทรีย์เนี่ยตัวดีนะฮะ
ครับ
เวลามันลงไปอยู่ในลำไส้หรือกระเพาะของเราเนี่ยนะครับแน่นอนครับว่ามันต้องหาอาหารกิน
ครับ ใช่ครับ
ทีนี้อาหารที่มันจะกินแล้วมันทำให้มันเนี่ยมีประสิทธิภาพในการที่เข้าไปเป็นจุลินทรีย์ตัวดีที่มันแบบไปช่วยเหลือให้เราถ่ายได้ดียังคืออะไร
ถูกต้อง ครับ
มันมีรวมอยู่ในนี้อยู่แล้ว
มีรวมอยู่ในนี้เหรอครับที่เรียกว่า
อ่ะมาฮะ
PRD ครับผม
ถามว่าทำไมผมถึงแนะนำให้กินไอ้เจ้า PRD ตัวนี้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วหลายคนเนี่ยเคยทานนมเปรี้ยว
ครับ
นะในนั้นน่ะเขาจะมีจุลินทรีย์ใช่ไหมครับแต่มันยังไม่ มากพอ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเติมให้มากจริงๆแล้วก็หลายสายพันธุ์
ถูกต้องครับ
12,400 ล้านตัวอยู่ในนี้ตอน1ซอง
ใช่ครับ ต่อหนึ่งซอง
1 ซองเมื่อก่อนเนี้ยผมเป็นคนที่ผมมันจะต้องกินมะขามแขก
ครับ
จะต้องกินไฟเบอร์ต้องกินอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ไฟเบอร์ยังกินอยู่นะ
ครับ
แต่ผมกินอันนี้แทนแล้วไม่กินมะขามแขก
ครับ
ผมถ่ายสบายมากเลยคือคุณจะถ่ายเป็นธรรมชาติบางทีเป็นเวลาเลยด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ
มันอร่อย ผมขออนุญาตเอานี้นะ เนี่ย แต่พออันเนี้ยผมมาทดลองแล้วทั้ง3ตัวเนี่ยผมถึงมั่นใจที่จะบอกเลยว่า กินนะครับไม่เป็นอะไรจริง